บ่พร นี่เด้อมักมีอันแกะ มักมีกองละซ่ามักมีสุก <laughs> กองละซาว
เพื่อขายดีเนาะเพราะว่าเลาะเบิ่งอยู่ตลาดนี้ละไม่บ่มีเด้อเนาะ
เออบ่ค่อยมี
แต่ซอยเจ้าให้มันเป็นซอยแบบเงียบเนาะที่เจ้าขายนะ
อันนั้นได้ป่าอันซอยไม้นี่ไข่แน่
มันอยู่หมองใด
อยู่ทิศกับขายนั่นแหละก็อยู่กับมหายุทธกับมันประแดกกับเป็นฟ้า
เตรียมตัดไอ้ใบตองค่ะพี่น้องไอ้ทำขนมห่อหมกเนาะ
บริง่ายแล้วจ้า จ้า
วิถีชีวิตชนบทขายของตามตลาดนัด
อืม
ปกติเราก็ขายอยู่ตลาดโนกาเต้ค่ะ ที่ประจำของเรา
วันอาทิตย์ไปในละไม
แล้วก็ ไปตามแม่นั่นได้ไปอยู่ทางไอ้นาหบอกหันเศร้าแล้ว
ไปอยู่แต่บ่ได้ไปแหละช่วงนี้
อืม คึกคักอยู่บ่ฮะ
อันเพ ราะว่าขายของก็ขายคือกันหมูเขาขายอยู่แตงโมก็ได้
เนี่ย
ก็เลยให้หมูขาย
อืมอืมอืม
ไปมันก็ซ้ำกันเนาะตลาดน้อยๆ
อืมอืม อืมอืมแต่คนซื้อดีบ่
ก็ซื้อดีอยู่
ตลาดกุดฮูเด้
คุณโฮม คุณโฮก็หมูขายก็ยกให้หมูขายนอกจากว่ามี
อืม
หมูคนเดียวกันแหละ
อืมอืม
พอก็ไปคุณฮู้แน่บ้านหัวบอน
มื้ออื่นนี่เฮ็ดประมาณจักห่อมื้ออื่นนี่
มื้ออื่นก็สิเฮ็ดประมาณ500จ้า
500โอ้500ห่อ
500เงิน
500เงิน สองไอ้สามห่อซาวบ่ละสองห่อซาวสาม
ห้า
ห้า
ห้าอันเศร้า
โอ้ขายอันละ5 บาทเนาะแถมเขาอันนึงเนาะ
จ้า
ก็พอกินอยู่นะคะของเราแซ่บแต่ว่ามันต้องใส่มะพร้าวเว มะพร้าวโบราณอีหลีเนาะมะพร้าวเก
มะพร้าวแท้
มะพร้าวกะทิกล่องใส่บ่ได้เนาะขนมเจ้าเนี่ยเนาะ
ๆจ้ะ บ่ได้จ้ะคันบ่มีก็บ่เฮ็ดเลยจ้ะ
นี่ได้ของไผ่นี่ได้ตลาดบ่
อัน ของคุณยายอันนั้นเราจงมาให้
เยกูลเขาเนี่ย
แม่ร้านกุ๊กไก่
โอ้ของเรามีเนาะของเราเนาะ
นี่
นี่ครับพี่น้อง
เราที่จงมาให้นะ
โอ้ไส้รุ่นนี้พุ่นเนาะ
อันนั้นต้นนั้นกะทิมันปะ
อืม
กะทิ
ลายลูกเหมือนกันนั่นนี่
จ้ะ อันแล้วขนมหม้อหนึ่ง ได้ขนมลายน้ำมะพร้าวนะ
อืม มะพร้าวซื้อมาจากบ้านนี่
พร้าวหัน
อืม
ตัวนั้นหน่วยละเศร้าเป็นหน่วยหน่วยอัน ใหญ่ๆนะ ตัวนั้นละของต้นเจะคล้าของหน่วยน้อยๆ
นี่ อันนี้เราขูดด้วยนี่เนาะขูดเอามือขูดทำมันนั่นมันเนาะไส้เนาะ
เอาเกี่ยวก็ให้มันเกี่ยง
อืมไม่ไส้มันนะเราเอาตัวยาวๆนะขูดทำไส้มะพร้าวนี่เนาะไส้ขนม
จ้า จ้า
ห่อ
สไตล์น้อย
เขาเอิ้นขนมอย่างห่อหมกบ่
ขนมสอดใจ
สอดไส้เนาะ
ไปตลาดนี่ละไมพรุ่งนี้
เจอกันที่หลังโบสถ์
จ้าหลังโบสถ์นี่ละไม
จำหน้าไม่ค่าไปเด้อไปอุดหนุนลาวเด้อ
จ้า
ตลาดนิลมัยกุสุมาน
ไปทุกวันอาทิตย์
ตลาดชุมชนนิลมัยแต่คนหลายเนาะอุ้ยคน
จ้า บ้านได้เขาก็มาเนาะวันหยุดเนาะ
ทุกอาทิตย์ก็ยังคนยังหลาย
บางทีก็มีฮอด คนอยู่ทาเลเขาก็มาซื้อของบ้านเฮานี่แหละ
แน่ อาหารกินเยอะดิ
เอามาหาแนวกินของบ้านๆ
อืม
ว่าง่ายคือมันถูกแน่เนาะป่าเนาะ
อืมอืม
ว่าง่ายคือชาวบ้านเอามาขาย เขาก็ซื้อไปเฮ็ดขายต่อคือกัน
อืม
มาคู่อาทิตย์
อืม
เราอยู่ทะเลแล้วอะ
เจ้าก็ได้สูตรเฮ็ดเอสอดไส้นี่ก็หลายปีแล้วเนี่ยเนาะ
จะเลี้ยงอาชีพอยู่ทุกมือนี่ก็ย้อนขนมนี่แหละ
อืม
เป็นอาชีพหลัก
อืมใครแบบมีงานการก็มาสั่งนำลาวได้เนาะ
จ้าเพราะว่ามีการมีงานเพิ่นก็สั่งตลอดเนาะ
อืมราคาย่อมเยา
จ้าราคา
ใบตองเนี่ยเอาน้ำไผ่ซื้อคือกัน
ซื้อจ้ะ
เป็นกระสอบบ่
ตองนี่ก็ซื้อตลอดจ้า
กระสอบละกี่บาทล่ะทีนี้
แบบโลละ10 บาท
โอ
ใบต้องก็ซื้อ
นี่เอาน้ำไผ่เนี่ย
อันนี้ซื้อน้ำประพรนะบา
โอ้
อันนี้เราบ่ได้ซื้อเป็นโลไปก็เอาเอง <laughs>
อืมอืม
ซื้อ10 บาท20 บาท
อืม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 
คันว่าแบบซื้อเป็นทางการก็โลละ10 บาทที่ว่าเพิ่นเกาะมาให้เรียบร้อยซื้อคือกัน
อืมอืม
แบบเพิ่นเกาะอันปาดเฮ็ดเป็นม้วนมาให้แล้วก็ซื้อน้ำเพิ่นคือกันโลละ10
อืม
บาท
ขยันลาว
คันผู้ใดสะดวกแบบว่าเฮ็ดมาขายให้เฮานะ
อืมอืมอืม
คันว่าคือน้ำบาทเฮาเนี่ยเนาะก็ไปซื้อเทื่อละ10 ละ20
อืม
บาท
จากสิคั่วมากระบกอีกหมื่นแม่นบ่ หมื่นก็ได้ประมาณ
<laughs> มันก็บกก็มี
<coughs> ได้ประมาณเท่าไดมากระบกหมื่นนี่กะเบิ่งเนี่ย
100 กว่าบาทนี่แหละ
โอ้
กระบอกก็ขาย
อาหารอีสานเนาะ
จ้ะของบานๆ นี่กระบอก เก็บไป
อืมแม่นนะ
แล้วก็มีข้าวโพดต้มละมื้ออื่นนะตลาดนี่ละไม่นะ
แน่ ข้าวโพดเหนียวคือเก่าหั่น
ข้าวโพดข้าวเหนียวจ้ะ
แซ่บใดจะเอามาไอ้สวนเก่าหรือสวนใหม่
สวนต้นไม้แต่บ่ฮู้ว่าสิแซ่บคือเก่า
บ่ ที่คอยซื้อน้ำเจ้าถุงหนึงมานั่นหันตาเราบอกโอ้แซ่บเหนียว
แต่ว่าไปเบิ่งแล้วลายมันบ่คือมันบ่คือกันแต่เป็นข้าวเหนียวนะปะ
อืม อืมอืม
มันสิออกขาวล้วนหลายกว่า อันนั้นเขาเอิ้นขาวทับทิม
อืม คือว่ามันบ่ได้
เป็นของยี่ห้อ
แม่น
อืม
มันไม่ได้กลายพันธุ์เลยคือว่ามันเหนียวจริงๆหั่นนะ
เขายี่ห้อแบบว่าเขาปลูกขายเนาะ
อืมเหนียวกินแล้วหูเลยบะเร็งกึบกึบกับกับโบละมุนเลยอ่ะเอ้า แซ่บไป ตัวคือซื้อมาน้อยแท้ไปปะ
ยี่ห้อ โอ้ยอันมันออกนะบ่จนขายบ่พอป่ะเอ้ย
อ้าวบ่ อืม
เจ้าคือบ่ปลูกหน้าให้นะป่ะ
น่าได้ พ่อก็เฮ็ดหน้าปัง
หน้าประเพ็ญนะนะติดกับเจ้าไทยละปลูกนะโอ้
ก็คักไปเนาะบ่ต้องยุ่งนำไผเฮ็ดมาเมาะมาแมะของเฮาไปเนาะ
บ่ได้ยุ่งจ้า
อืม
ตื่นมาก็หาแต่เงิน
<laughs> เงินเงินเงินอย่างเดียวเนาะ
เงินอย่างเดียว ตื่นมาก็ไปแล้วบางทีนะก็ อันนี้ก็ไปเบิ่งสวนข้าวโพดก็จนมาน่ะนี่
อยู่ไสเบิ่งอยู่ไสอยู่นสกลพุ่นบ่
ทางเฮานี่แหล้วเพิ่นมานำให้ไปเบิ่ง้
โอ เจ้าเมาเลยบ่
เออก็มันฟักมันก็บ่ใหญ่ดอกมัน
โอ้ยข่อยอยากให้เจ้าได้ส่วนของพ่อใหญ่อันนั้นนะ
บ่ใหญ่ได้ปะ
อยู่โพนสวรรค์เราขายหน้าธกสหั่น
อืมอืม
พ่อใหญ่หั่นเราสิใส่ซาเล้ง
อืมอืม
ได้กินน้ำเหล้าปีกายผัวข่อยไปเฮ็ดบัตร ATM
อืม
แซ่บคักขนาดใหญ่เอ้ยส่วนลาวหั่นเราบ่ได้ปลูกหลายแล้วว่ะ
ป้าเห็นเราอยู่บ่
ฮะ
คันไปพ้อเราขอเบอร์โทรนำเรามาน่ะ
อืมอืมอืม ถ้าได้ไปโพนสวรรค์ได้
จ้าคันพ้อเราว่าเจ้าซื้อมาแต่ทางใด
แม่ส่วนเราเอง
เออ
แกจะขายอยู่ธกสน่ะจันทร์ถึงศุกร์
อืมอืม
แกจะใส่ซาเล้งแกจะขายเรียงกับอีก
คนบ้านนอก
แม่ค้าขายขนมครกหั่น
บ้านนอกเฮานี่แหละเนาะ
อืมบ้านนอกเขานี่
เออครับคนปลูกขายเนี่ยเขาสิเอาแต่พันธุ์คักๆนะป่ะ
แม่น
อืม กินแล้วคนติด เจ้าท่าแร่ที่หนูเคยไปเอาน่ะก็บ่ทันออก
อืม
ปกติก็ออกแล้วปานนี้แต่ว่า มันน้ำลายแล้วว่ามันปลูกยาก ปีนี้
อืม
ตากใบตองแล้วมัน
แท้จริงเฮาปลูกแบบนี้แหละเฮาให้แม่ค้าไปเอาอยู่ซูนเลยคักเด้อเนาะเฮาบ่ได้ต้มเนาะ จนแย่งกันแม่นบ่
โอ้ยออกมาหันนั่นนะโนสั่งได้60 โลมานำเขานะ
โอ้
แม่ค้าบ้านเขาน่ะก็จะบ่ทัน อย่าว่าซะ
ย่านบัด ย่านบัดเฮาปลูกแล้วย่านบ่มีให้ไผซื้อถึงสวนล่ะ
โอ้ ย ว่าบ่มีก็ ถ้ามันมีแล้วมันแม่ค้าเขาสิสืบมาเขาเองโลดนะคันมันมีคู่มือนี่
ข้อยคิดอยู่ข้อยคิดว่าบ้าปลูกผักบุ้งแก้วหั่นบ่ปลูกง่ายไปตัวว่าผักบุ้งยอดขาวๆอะนะ
เออ แม่นนะป่ามีขี้งัวค่ะ
อืม
หน้าไฮหนึ่งป่าร่องสละเด้อ
น้ำไอ้น้ำเฮาก็เยอะแยะเนาะ น้ำพลังงานข่อยเนาะ
สละเอาขี้งัวเจ้าน่ะลงไปคลุก
อืม
ไข่ให้มันนวดอยู่หั่น
อื ม
แล้วก็ปลูกแล้วแช่น้ำงาม
เนาะเฮาเฮ็ดคือดำนาเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวเนาะ
ให้น้ำ
ยามนี้นะ
อย่าให้น้ำมันขาดให้มันลอยอยู่หั่น
เออ ยามนี้นะขายดีเนาะยามอึดผักเนี่ย
โอ้ยป่าเอ้ยกำละ10
บ่ได้ส่งไผส่งเจ้านี่ก็จบเนาะ
อืม ว่าแต่มี
ฮะ ยัง
แซงสายพอดีเลย
สะในได้ปีงขนาดแต่
<laughs>
ไผสิลงไปเอา ค่อยปลูกแล้วจะลงไปเด็ดบ่ซั่น
แป้ลงเด็ดเอง
<laughs> บริการเด็ดเองแล้วแต่ใจคุณบ่
อืม
ราคาย่อมเยาบ่ในนั้นบ่
อืม เขาปีงลายแต่ปะ
ลงสะมันบ่คักคือลงไฮ่นาเฮาล่ะ
เขาว่าไงหน้ามันถั่วถึงปะ
แม่นแม่น
เขาใส่พูนง่ายบอก
แม่น
เขามี ขี้งัวก็คุกลงหันแล้วก็ปลูกบัดนี้
ขาย
ซาโนอันถามอีนางอันนะทางบ้านหน้าเพียงมันมาขาย มาลงของเขามาน่ะป่าปุ๊บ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 ก็เอาคนละสองละสาม
เออ
เขาบุงแก้ว
เออเออเออ มา ข่อยว่า
ป่าล่องเห็ดเบิ้งนะ
ให้ผัวข่อยสละซะบ่ให้ติดเฮือนหั่น
สละให้หนึ่งป่าล่องเบิ้ง
แต่ซื้อพันธุ์มันเขาก็ได้ซื้อ
บ้านนี้ แห้งกระเต็กป่าลง YouTube นี่บ้านนี้ ที่บ้านแม่เพียวมีผักบุ้งโอ้ย
ผักบุ้งแก้วเนาะ เจ็ดบัดนี้แหละซื้อพันธุ์ให้บ่ได้เติบได้ให้หนึ่งได้พันธุ์มันปลูกหั่นได้เอาเม็ดมันบอกเขาปลูกนั่นได้เหรอ
ลอง search เข้าไปเบิ่งใน Google ป่า
แล้วซื้อก็ต้นที่เขาขายหั่นบอก เขาตัดตัดตัด
มันน่าสิมีพันเม็ดอยู่นะ
เขาก็
ผักบุ้งแก้ว
แก้วหั่น
กุ้งแก้วเขาซื้อ มันเอาเลย
ซื้อเป็นต้นที่เขาขายให้เลยเนาะ
ซื้อต้นมันบอก
ง่ายเขาดำคือดำหน้า
จะเฮาก็มาปักปักปักเลยเนาะไอ้เป้เนาะ
ปักปักปักเลย
เป็นแถวแบบหั่น
นะเขาปลูกมันว่าจังได้ป่ะ
แรกนะเขาสิ
จนบ่ทันแม่ค้าบ่พ่อขายได้ป่ะ
ข้อยเห็นส่วนหนึ่ง เอเลยโพนสวรรค์ไปอยู่ข้างล่างป้อมตำรวจหั่นค่อยไปนำหมู่
เราว่าบ่แม่นว่าเว้าดอกว่า
อู้ขายดีขนาดเขาเด็ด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 
ขายดีเขาเด็ดเขาสิตัด ประมาณ อาทิตย์หนึ่งเขาจะเอายูเรียหว่านเลย
อืม
ยูเรียหว่านมันขึ้นมา
อย่างน้อยแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวก็ต้องมาเอานำเฮาเนาะ
โอ้ยเขากินนี่ก็ปานใดป่ะ บ่ว่าแต่แม่ค้าล่ะ
เขาเฮ็ดเป็นขนูนบ่เฮ็ดแนวใดเหรอ
เขาเฮ็ดเป็นไหนาคือเฮานี่นะคือป่าเฮ็ดนาปัง
เฮ็ดคือไทยปั้นนาปังเนี่ยบ่อยไปแล้วเฮ็ดเป็นคูนบ่ขนูนบ่
มันปลูกดินเพียงคือเฮาหว่านเขา
ผักบุ้งแก้วนี่ ผักบุ้งแก้วนี่
มันบอกนู้นน่ะนะ
ผักบุ้งแก้วนี่
เจ้ามีขี้งัวเจ้า
หน้าเนี่ย
ก็เฮาก็ไทยขาดคือเฮ็ดนาปังนี่แหละเนาะ
คล้ายคาดแล้วก็
มันว่าเจ้าจะให้น้ำบก
เขาว่าจะให้น้ำมัน
บ่ได้บกแล้วพลังงานค่อยใส่ตลอดอยู่หั่นเนาะ
ปล่อยน้ำมันไหลลง
เจ้ามีขี้งัวขี้ควายบ่อัดลงไปดกๆนะนะหันมันว่าอู้
ปลูกได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งยูเรียเขาหว่านลงหว่าน
อืม
เบิ่งบาทอาทิตย์ที่สองอาทิตย์ที่สามบาท
เจ้าละบัดค่อยขายได้บัดเจ้าไปตัดอ้อยละขายไผบัดเท่านี้
โอ้ยป่าเจ้าลง YouTube ดิ ซุ่มขายก๋วยเตี๋ยวแล้วเขาแลนเขาหาเจ้าเอง
อืม
เจ้าล่องมึงโลด